เจ้าสิไปไส
สิไปม้วนแคนแก่นคูน เร็วๆเพื่อนรออยู่
ป๊าด
เร็ว
บ่คิดว่าข่อยสิมาจอบเจ้าได้บ่
ๆนี่กำลังสิออกไปเดี๋ยวแล้ว
อย่ามาทำอันไก่ หนีพ่อใหญ่เสมันบ่จังลืมหอดแนวปิดจมูก
เราให้หอนเงินแม่เด้อไปนี่ ไปแล้ว
เขาก็มีศิลปินในดวงใจของเขาคุณแม่เขาก็รักศิลปินคนนั้นคนนี้ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคุณแม่น่ะ
อืม
ได้ตังค์จากคุณพ่อไป300ตั้งใจว่าจะไปดูมนแคนแก่นคูนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งบัตรเข้าชมเนี่ย150แต่อีก150เนี่ยจะไปซื้ออะไรดื่มได้กินได้หรือเปล่ายังไม่รู้ล่ะแต่ที่ไปจับโป๊ะได้คือลูกสาวไปเจอพอดีแม่กันเราออกไปแล้วบอกแม่ไปไหนแม่จะไปดูมนแคน
โอ
ลอง้ไปดูความน่ารักครอบครัวนี้ครับ
ค่ะ
เจ้าสิไปไส
สิไปม้วนแคนแก่นคูน เร็วๆเพื่อนรออยู่
ป๊าด
เร็วๆ
บ่คิดว่าข่อยสิมาจอบเจ้าได้บ่
นี่กำลังสิออกไปเดี๋ยวแล้ว
อย่ามาทำอันไก่ หนีพ่อใหญ่เสมันบ่จังลืมหอดแนวปิดจมูก
เราให้หอนเงินแม่เด้อไปนี่ ไปเราบ่ไปน้ำเราให้หอนเงินแม่นะจ๊ะไปน้ำมอเนี่ย มี300
บ่พอค่าเหล้าข่อยดอก
เอา ไปเอามาขอนี่หน่อย
บ่ อย่ามาแก้เขินอยู่นี่
แนวปิดปากจมูกแล้ว
ป๊าด
นี่แหละฮะลูกสาวถึงขนาดชอบใจเลยหลังขับรถออกมาแล้วเจอแม่กำลังจะหนีเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
เลยเปิดกระจกถามมาสิไปใส
อืม
แม่ก็บอกว่าจะไปดูมนแคนแก่นคูน
คิดว่าข่อยสิมาจอบ
ลูกก็เลยถามว่าหนีพ่อมาเที่ยวใช่ไหม
อืม
กำลังสิออกไปเดี๋ยวแล้ว
นะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยพ่อแกให้เงินมา 300ด้วยนะ
อย่ามาทำอันไก่
<laughs>
ลูกถึงก็ขำเลย
เนี่ยสิจะ
เจ้าสิไปไส
สิไปม้วนแคน
300 ค่าเข้างานก็150ละ
<chuckles>
อีก 150นี่พอค่าเบียร์บอก
เร็วๆ
อืม
<laughs> ก็ถามกันใหญ่เลย
คิดว่าข่อย
น่ารักน่าเอ็นดูมากนะครับคุณผู้ชมครับนะชาวเน็ตก็บอกอุ้ยรีบไปดูมนแคนถึงขนาดลืมเอาแมสติดตัวไปด้วย
อืม
อาจจะอยู่ในกระเป๋าก็ได้พูดถึงมนแคนแก่นคูนนี่ไม่ธรรมดานะคุณนะเป็นศิลปินที่มียอดผู้เข้าชมผ่าน YouTube มากที่สุดในประเทศไทย2ปีซ้อน
โอ้โห
คือปี 2021 เนี่ยจำนวนยอดวิวใน YouTube นะรวมนะ808 ล้านครั้ง
อื้อฮือ
ซึ่งเป็นปีที่2ติดต่อกันจากปี 2020 อันนั้นยอด stream 976 ล้านครั้ง
อือหื
โอ้โ
นี่คืออันดับหนึ่ง
อ
ฮ
ของประเทศไทยที่มียอดวิวใน YouTube เยอะที่สุดฮะ
เยอะมากจริง
เออ เนี่ยเป็นขวัญใจของแม่ๆ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม